สวัสดีครับพบกับสมุนไพรนะครับ วันนี้ก็จะเป็นนะครับ จะเป็นเถาบรเพ็ดนะครับ ก็จะพบเห็นทั่วไป ลักษณะก็จะเป็นเถาเครือนะครับ ลักษณะของบรเพ็ดนะครับ ก็จะเป็นนะครับ ก็จะมีรสขมเย็นนะครับ ใช้เป็นยาสามัญประจำบ้านได้นะครับสำหรับสรรพคุณก็จะมีมากมายนะครับ ว่าจะเป็นเนี่ยแก้กระหายน้ำนะครับแก้ร้อนในนะครับ เป็นยาขมนะครับ ช่วยเจริญอาหารนะครับผมเป็นยาอายุวัฒนะนะครับบำรุงธาตุบำรุงกำลังนะครับรสก็จะมีรสออกขมๆนะครับ ก็จะช่วยเจริญอาหารนะครับ ช่วยขับย่อยนะครับ น้ำย่อยในกระเพาะอาหารนะครับ รักษาโลหิตพิการนะครับ ช่วยระงับอาการสะอึกนะครับผมรักษานะครับพิษฝีดาษนะครับ ผมก็เป็นยาบำรุงกำลังนะครับ ผมแก้โรคนะครับพยาธินะครับ ผมยังใช้นะครับแก้ลำมะนาดปวดบวมนะครับในฟันนะครับ ใช้ในโรคผิวหนังนะครับทำให้ผิวพรรณนะครับผ่องใสนะครับบำรุงผิวหน้านะครับ รักษาโรคผิวหนังได้นะครับ ยังรักษาอาการไข้พิษนะเป็นไข้นะครับ หรือว่าจะเป็นขับเสมหะนะครับ ผมแก้ไข้นะครับขึ้นสูงนะครับ ผมแก้ถอนพิษไข้นะครับ ผมแล้วก็รักษาริดสีดวงทวารนะครับ แก้ปวดฟัน แก้ร้อนในกระหายน้ำนะครับ แก้รักษาโรคเบาหวานนะครับ แก้ดีพิการนะครับ ผมสำหรับบรเพ็ดนะครับ ยานะครับผมแก้ไข้นะครับ แก้ไข้จับสั่นนะครับ แก้ไข้สันนิบาต แก้ไข้พิษนะครับ ผมใช้นะครับลำต้นนะครับ หรือว่าถอนพิษไข้นะครับ ใช้เป็นยาแก้ไข้ได้นะครับสำหรับเถาแล้วก็ผลนะครับ ใช้เถาสดนะครับ ผมนำมาต้มคั้นเอาน้ำนะครับ หรือว่าใช้ต้มสดๆนะครับ ดื่มนะครับ เหลือประมาณ หนึ่งถึงสอง แก้วนะครับ ผมมีอาการเป็นไข้นะครับ เป็นหวัดแล้วก็ใช้เถามาต้มดื่มได้นะครับ ผมสำหรับบรเพ็ดของเรานะครับ ผมหรือจะใช้นะครับนำมาบดเป็นผงนะครับ ผมก็รักษานะครับโรคกระเพาะอาหารได้นะครับ สำหรับบรเพ็ดหรือว่าใช้นะครับใช้ดองน้ำผึ้งนะครับหมักทำเป็นลูกกลอนนะครับคลุกเคล้าให้เข้ากันนะครับ ผมก็ใช้รับประทานได้ทุกเวลานะครับผม หรือใช้ดองนะครับ ดองเหล้าหรือว่าดองน้ำผึ้งนะครับดองน้ำตาลนะครับผม สำหรับบรเพ็ดก็จะเป็นยานะครับสมุนไพรที่ดี นะครับผมและยังสามารถนะครับแก้ท้องอืดท้องเฟ้อท้องเสียนะครับ ว่าจะเป็นนะครับบรเพ็ดนะครับแคปซูลนะครับก็ ใช้ใช้เกี่ยวกับไข้นะครับแก้กระเพาะอาหารได้ดีนะครับผมก็ยังสามารถนะครับแก้ ทางเดินปัสสาวะได้ดีนะครับช่วยฆ่าพยาธิในท้องนะครับผมใช้ดอกใช้ผล นะครับผมแล้วก็แก้อาการปวดเมื่อยตามร่างกายนะครับหรือว่ามีอาการปวดแข้งปวดขาได้ดีนะครับผมก็ยังสามารถนะครับใช้รักษาบาดทะยักนะครับใช้ทุกส่วนนะครับไม่ว่าจะเป็นเถาผลดอกต้นและใบนะครับแก้อาการ ปวดฝีนะครับใช้ใบนะครับก็ คือใช้ผลนะครับลำต้นตำตำทาฝีนะครับแก้พิษฝีดาษนะครับสำหรับลำต้นนะครับ ว่าจะเป็นแก้มดลูกนะครับในมุตกิจทุกส่วนนะครับผมแล้วก็ยังสามารถนำมาแปรรูปนะครับเป็นแคปซูลหรือว่าทำเป็นยาลูกกลอน นะครับหรือว่าใช้ดองน้ำผึ้งนะครับสำหรับ สรรพคุณที่จะใช้กินก็นะครับได้ทุกส่วนนะครับไม่ว่าจะเป็นเถานะครับหรือว่าการกินที่ทำให้ไม่ได้ขมหรือว่าทำไม่ขมก็ใช้ประมาณ ตัดเป็นท่อนๆนะครับนำมาผสมกับ นะครับผมมะเขือพวงนะครับก็ เคี้ยวๆรวมกันครับก็จะมี รสออกจะออกฝาดๆขมๆนิดๆนะครับจะไม่ขมมากนะครับก็ใช้ นะครับหั่นเป็นท่อนนะครับแล้วก็ใช้เคี้ยวนะครับผสมกับ นะครับมะเขือพวงของเรานะครับประมาณ ห้า หก เจ็ด ลูกนะครับก็ทำให้ไม่ไม่ขมนะครับผม ก็จะเป็นเคล็ดลับดีๆนะครับ